ครับผมกับกราบสวัสดีนะครับ ประจำช่วงเช้าๆของวันที่ยี่สิบแปดนะครับผม ยี่สิบแปดธันวานะครับใกล้สิ้นปีแล้วนะครับ ผมเฮาถึงมาเปิดแบงค์ว่าแม่ลูกแม่สาวน้อยนะครับ ผมให้พ่อแม่พี่น้องผู้ที่สนใจนะครับ ผมอยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับ อยากได้แบบไหนเลือกเอานะครับ ผม ที่เห็นอยู่นี่เป็นงัวสาวน้อยนะครับ อายุหกถึงเจ็ดเดือนนะครับ ผม เกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบนะครับ แม่แดงแป๊ดเลยนะครับ ผมนี่ก็ใจลูกดีครับงัวดูกหมูนะครับ ผม เป็นงัวดูกหมูนะครับเนี่ย ใครอยากได้สาวน้อยอนาคตไกลๆไปเลี้ยงนะครับ ผม บ่ควรพลาดนะครับ ส่วนศูนย์ตอนนี้อยู่ร้อยยี่สิบสามนะครับ ผม ว่าสาวหกถึงเจ็ดเดือนหนึ่งนะครับ ตัวนี้ อนาคตว่าต่ำกว่าร้อยสี่สิบบวกนะครับ ผมนะครับน้ำเรื่องดีนะครับ เป็นบามันลูกผสมนะครับ ผมบามันลูกผสม นะครับ ต่อเขาว่านักขืนน้อยๆครับ ตัวนี้ไปในราคาหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยพร้อมส่งฟรีให้สองร้อยกิโลนะครับ บังครับ ส่วนทรงดีนะครับกกหางกับใหญ่นะครับ ผม อยากเห็นชัดเบิ้งคลิปย้อนหลังใดนะครับ ของหมู่บ้านในท้ายดากให้เบิ้งอยู่นะครับ นี่อยู่ในคอกนะครับ ผมสูบน้ำใส่หญ้าอยู่บ่ได้ปล่อยนะครับมื้อนี้ กินเปี้ยงกับเก่งครับเบิ้งครับ ผม เลี้ยงง่ายนะครับเลี้ยงง่าย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเท่านั้นนะครับ นี่เบื้องหน้าครับเบื้องหน้าหมดนะครับหน้างามครับผม ต่อไปเป็นแม่ลูกเมียนะครับ เป็นแม่ลูกเมีย นี่ครับ แม่ดำเนี่ยครับ แม่ดำกับลูกดำอยู่น้ำกันนี่นะครับ ผมแม่ลูกเมียนะครับ ส่วนสูงแม่นี่อยู่ร้อยสามแปดนะครับ ผม บางจักน้อยนะครับ แต่ได้สูงในเงาได้ใจลูกงามครับ เบื้องลูกสาวเพิ่นเพิ่นนะครับ เชื่องหูนะครับ ผมหู กินฟางกับเก่งนะครับ ผมกินฟางเก่ง อยู่ฟาร์มผมบ่ได้หัดหัวอาหารนะครับบ่ได้อัดหัวอาหาร ให้กินหญ้ากินฟางปกตินะครับพ่อแม่พี่น้องไปเลี้ยงต่อยังเลี้ยงง่ายนะครับ ผมบ่ต้องไปขุนยากนะครับ ผมนี่สองหมื่นสองพันนะครับสองหมื่นสองพัน นี่นะครับผม ต่อไปเป็นแม่ลูกเมียคือกันนะครับ ผมนี่ งัวลูกแรกนะครับ สูงร้อยสามสามนะครับ ผมสามสามสามสี่นะครับ แม่นี่ นี่ลูกสาวเพิ่นครับเนื้อหนังเต็มปึ๊กคือกันครับมีแต่งัวแม่ใจลูกงามๆนะครับ ผม ใจลูกงามๆทั้งสองคู่นะครับ อ่าคู่ลูกเมียนี่ก็ไปได้ราคาสองหมื่นสองพันด้วยกันนะครับ ผมสองหมื่นสองพันแต่ขันยกไปเมื่อนี้นะครับ ยกไปเมื่อนี้ไปในราคาสี่หมื่นกับอีกหนึ่งพันนะครับ ผมขายเล่หลังให้ได้นะครับ สี่หมื่นกับอีกหนึ่งพันนะครับ ความทรงฟรีให้สองร้อยโลคือเก่านะครับ ผม พันหนึ่งเหลือไว้พอได้เป็นควาน้ำมูลน้ำมันให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ นี่ไก่ไก่โทรมาได้นะครับ ผม ได้มาสี่ตัวเลยนะครับงวดสี่หมื่น กับอีกหนึ่งพันนะครับ นี่สามนี่สี่นะครับ เป็นตัวแม่ทั้งเบิดนะครับ ผมเป็นตัวแม่ทั้งเบิด เห็นหน้าเห็นตาชัดนะครับเมื่อนี้ ลูกเจียไม่ได้ยางน้ำดากมันนะครับปล่อยกินหญ้ากินยุงไปนะครับผม อ่า สนใจสนใจไหนโทรมาครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้านะครับผมหรือสิ่งยกไปเบิร์ดก็ได้นะครับ ยกไปเบิร์ดก็ได้ทั้งสาวน้อยนะครับเป็นโตเมียทั้งหมดเลยหาโตนะครับผม เป็นโตเมียทั้งหมดเลยหาโตไปในราคาหาหมื่นแปดพันนะครับ หาหมื่นแปดพัน นี่นะครับผม สนจิตสนใจแบบไหนเบิ้งกันดีๆนะครับผู้สีซื้อผู้สีเลี้ยงให้มักน้ำกันนะครับหรือคนในครอบครัวนะครับให้ตกลงปรงใจกันนะครับผม ให้มักน้ำกันแล้วจังโทรมาครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้านะครับผมพิกัดขอกเขาตั้งอยู่บ้านดูใหญ่ตำบลหนองแค้นอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับประกันตำนี้ให้นะครับผมขาถกขาถอน สวงสุดหางดอกนะครับ เขาประกันตำนี้ให้ นี่นะครับ ทั้งขางเห็นบ่ นี่นะครับผม เบิ่งดากน้ำกระไดนะครับ ฟังเสียงจักหน่อย หย่อนเสียง อ่ะมาเป็นอย่างครับ นี่ตัวแม่นะครับผมตัวแม่ กินหญ้ากินฟางเก่งนะครับเล็บหญ้าเล็บฟางเก่งครับงัวไทยบ้านเฮา ดูผสมบามันนะครับเบิ้งผมเนี่ยตัวเนื้อหนังดีๆนะครับ เนี่ยตัวเนื้อหนังดีๆงัวเฮาเป็นงัวทรงฟรีนะครับทรงฟรีบ่มีมัดจำนะครับเปิดทรงฟรีให้สองร้อยกิโลนะครับบ่เกินสองร้อยห้าสิบโลนะครับผมเกินนั่นก็จังตกลงค่าน้ำมันกันนะครับ หรือมันสมซ้ำใดนะครับผมลองต่อใส่ทุนเจ้าของเบิ้งก็ได้นะครับผม อ่าช่วงนี้โปรจัดโปรส่งอย่างเดียวครับ ให้ใส่ปีใหม่นะครับผมใส่ปีใหม่ผู้ใดที่อยากหาของขวัญนะครับให้พ่อให้แม่ให้ปู่ให้ย่าให้ตาให้ยายเลี้ยงนะครับผม อ่าบ่ควรพลาด สำหรับมื้อนี้ก็มาเปิดแบ่งความพี่น้องไว้ซ้ำนี้นะครับผมมักแบบใดสนใจแบบใดนะครับให้โทรมาเว้ากันนะครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้านะครับเดี๋ยวผมถิ่มเบอร์ไว้อยู่หน้าช่องพร้อมนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็มาฝากเปิดแบ่งความพี่น้องให้รับชมรับฟังไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมมื้อนี้กราบสวัสดีครับ